เดือนปีเวียนมาครบ ลุบรรจบ 28 กรกฎาคม เฉลิมพระเกียรติทั่วหล้าในวาระ 70 ปี สวมชีพน้อมสำนึก ด้วยรำลึกพระบารมี พระทัยใหญ่หลวงนี้ ไทยทุกที่น้อมบูชา กราบบาทพระวชิรเกล้า พระผ่านเผ้ากรุณา น้อมเกล้าก้มเกศา เหล่าไพร่ฟ้า น้อมสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายประคองชูนวล โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรัง